สวัสดีครับ คลิปนี้อยู่กับเครื่องเสียงมือ2นครชัยศรีนะครับ ตัวนี้จะเป็น power amp 1,200 วัตต์นะครับ กล่อง 2U นะ กล่องสูง 2U ก็คือกล่องสูง 3.5 นิ้วนะครับ แล้วก็ลึกความลึก 16 นิ้วนะ สภาพดีสภาพสวยเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็น 1,200 วัตต์นะ ไส้ในแบบนี้เลยนะครับ เป็นระเบียบเรียบร้อยดี ใช้งานได้ดีปกติทุกอย่างนะครับ ตัวนี้มาดูข้างหลัง ข้างหลังก็จะมีเป็นแจ็คหลังแบบนี้นะครับ แจ็คหลังจะเป็นแจ็ค phone นะ แจ็ค phone 4รูข้างละ2รูนะ แล้วก็มีอันนี้เป็น XLR เป็นแจ็คสัญญาณตัวใหญ่นะครับ3ขา Speakon ก็มีใช้ได้ปกตินะครับ ตัวต่อสายลำโพงแบบหมุนก็ใช้ได้นะครับ ข้างล่างนี่น่าจะมีเป็นฟิวส์3ตัวนะ จะเป็นฟิวส์ลำโพง2ตัวซ้ายขวานะครับแต่ถ่ายให้ดูก่อนฟิวส์ลำโพงนะครับ ตัวกลางจะเป็นฟิวส์ไฟบ้านนะครับ เป็นฟิวส์ไฟบ้านฟิวส์ AC ก็มีครบทุกอย่างเลยตัวนี้นะครับ สภาพดีสภาพสวยเลยนะครับ เอาไปขับพวก 15 นิ้วนะ 15 นิ้วโครงปั๊มไว้ 2 นิ้ว 2 นิ้วครึ่งสบายๆเลยข้างละ2ดอกนะครับ หรือพวกโครงหล่อไว้ 3 นิ้วก็ยังพอไหวนะ ข้างละ2ดอกสบายเหมือนกัน หรือใครเอาไปใช้ 18 นิ้วนะแบบที่ชุด test ของผมเนี่ยไอ้ที่ชุด test ของผมตอนนี้ก็เป็นเบส 18 นิ้ว 2 ใบนะครับเบส 18 นิ้ว 2 ใบ แล้วก็พ่วงเสียงกลางไปด้วยนะครับ ก็เป็นต่อชุด test ตามปกติที่ผมใช้อยู่นะ ตัวนี้ราคา 5,700 บาทนะครับ 5,700 รวมส่งนะครับ สนใจทักมานะครับที่ Facebook Fanpage เครื่องเสียงมือ2นครชัยศรีหรือ Facebook Chonlatee sound ก็ได้นะครับ ได้ทั้ง2ที่เลย เบอร์โทรก็ได้นะครับ 0836982794 นะครับ โอเค ตอนนี้ก็ต่อลำโพงอยู่แล้วนะ test ได้เลยนะครับ ก็คือเครื่องที่ผมจะเช็คสภาพก่อนขายทุกเครื่องนะครับ แล้วก็สวิตช์ไอ้ volume ด้านหน้า อันนี้เปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะ ก็คือไม่มีข้อแคกแน่นอน แล้วก็แจ็คสัญญาณด้านหลัง อันนี้ก็เปลี่ยนให้นะครับ แจ็ค phone 4ตัวหลังเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เป่าฝุ่นเก็บสภาพเรียบร้อยนะครับ
แอบร้องไห้ไม่ให้ใครเห็น ร้องไห้อยู่ใต้โฮเทล น้องเพ็ญไม่น่าทำพี่ บอกหน่อยเพ็ญจ้า หากใครมา
โอเคครับ ตัวนี้ก็เป็น power 2 ไอ้1,200 วัตต์นะครับ 1,200 วัตต์กล่อง 2U ลึก 16 นิ้วนะ เอาไปขับพวก 15 นิ้ว ข้างละ2ดอกกำลังดีนะ 15 นิ้วโครงปั๊มหรือโครงหล่อก็ได้ นะครับ ข้างละ2ดอกกำลังพอดีพอดีเลย เสียงกลางชัดนะครับ กลางแหลมชัดแจ๋วเลยนะครับหรือไปขับเบสก็พอได้นะครับ สภาพตัวนี้ยังสวยมากๆนะครับ 1,200 วัตต์นะ กล่อง 2U 16 สภาพยังสวยมากนะครับ ตามนี้เลย ใครสนใจก็ทักกันมาครับที่ Facebook เครื่องเสียงมือ2นครชัยศรีหรือ Facebook เครื่องเสียงไอ้ Facebook Chonlatee sound ก็ได้ได้ทั้ง2เพจนะครับ